สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเด็ดเลขดังงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆรายการทั้งในกลุ่มหวยซองเขียนมือและกลุ่มหวยอาจารย์รักทุกคนด้วยที่ถูกรางวัลกันไปเมื่องวดที่แล้วทั้งจากเลขเด็ดแอดปากกาดำและหวยซองซองละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งสำหรับงวดนี้เราก็ยังมีแจกกันในกลุ่มกติกาเหมือนเดิมอีกเช่นเคย แต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่เลขดังเลขอั้นสำหรับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างไปชมกันเลย ข่าวแรกวันนี้เป็นข่าวดังที่ทุกคนติดตามและรอรุ้นกันแน่นอนว่าสรุปแล้วคดีน้องชมพู่จะเป็นอย่างไร แต่วันนี้แอดเลขเด็ดเราไม่ได้มาพูดถึงข่าวในสไตล์นั้นแน่นอน แต่เราบังเอิญไปเห็นข่าวนี้เข้า นั่นก็คือข่าวของลุงพลและป้าแตนได้ไปไหว้พ่อปู่และแม่ย่าที่คำชะโนด ขอให้คดีน้องชมพู่จบโดยเร็ว ที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม ที่น่าสนใจก็คือเลขที่ข้อมือของลุงพลและป้าแตนนั่นเอง เห็นไหม ชัดๆเลย หนึ่งศูนย์เก้าสอง และ หนึ่งศูนย์หกห้า ที่สำคัญเลยนะ นักข่าวได้ไปถามลุงพลว่าเนี่ย ไหนๆก็มาถึงคำชะโนดแล้ว ลุงได้ซื้อได้เสี่ยงโชคบ้างไหม แล้วซื้อเลขอะไร ลุงพลก็บอกว่าชอบหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้า อ่า ใครจะซื้อใครจะตามก็อย่าลืมเอาไปจับสลับกลับหน้ากลับหลังกันด้วยนะ ต่อกันที่ข่าวเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่แหมเพิ่งเปิดได้ไม่นานเนี่ยแต่ก็มีคนถูกรางวัลทุกงวดเลย ล่าสุดคนดังอย่างตาลือตกบ้านก็ได้เดินทางมาแก้บน หลังถูกรางวัลเต็มๆเมื่องวดที่แล้วสำหรับงวดนี้อ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณเนี่ยปรากฏตัวเลขจับคู่กันเป็นกลุ่มคือเลข สี่ สาม เจ็ด สอง ห้า แปด ก็อย่างที่เคยบอกอย่างที่ย้ำกันเสมอ ของแบบนี้มันอยู่ที่ดวงของคนจริงๆ บางคนก็บอกว่าไปเห็นตอนที่สามมันจับคู่อยู่กับเจ็ด บางคนเนี่ยก็ไปเห็นตอนที่สองมันจับคู่อยู่กับสี่ คุณผู้ชมก็ลองใช้วิจารณญาณกันดูนะครับ ใครอยากจับคู่กันเองก็ไม่มีใครว่าอะไร หรือใครไม่รู้จะจับคู่ยังไงเนี่ย แอดก็แนะนำว่าให้ไปดูเลขเด่นตามดวงวันเกิดของอาจารย์ลักษณ์ ได้เลขไหนมาเนี่ยก็ลองเอามาผสมมาจับคู่กับเลขอ่างน้ำมนต์ดู ต่อกันที่ข่าวของเฒ่าแก่โรงน้ำดื่มที่จัดเต็มงวดสุดท้ายหลังถูกหวยติดต่อกัน สามสิบห้า งวด อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณอีกเช่นกันนะครับเพราะงวดที่แล้วเนี่ยเลขที่ให้ก็ไม่เข้าเลขที่เข้าก็ไม่ได้ให้ แต่ที่จะเอามาให้ดูเนี่ยก็เพราะว่าเป็นงวดสุดท้ายแล้วแถมเจ้าตัวเนี่ยก็เหมามาหมดเลยสามร้อยใบก็น่าจะต้องมั่นใจในระดับหนึ่งนั่นแหละสำหรับเลขงวดนี้ที่เฒ่าแก่ให้เนี่ยก็คือเลขสองศูนย์เลขรองคือเลขหนึ่งเก้าและสองหนึ่งแล้วก็มีเลขให้กันเอาไว้เนี่ยก็คือเลขหนึ่งศูนย์และสามเก้านอกจากนี้ยังแถมเลขสามตัวให้ด้วยนั่นก็คือเลขสามแปดเก้า สี่แปดเก้า ห้าแปดเก้า หกแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าซึ่งเฒ่าแก่ก็ยืนยันว่าเลขท้ายสองตัวสองศูนย์เนี่ยยังไงก็ออกล้านเปอร์เซ็นต์ ต่อกันที่ข่าวของแม่ตะเคียนกันบ้างที่ช่วงนี้บอกเลยว่ามีคนฝันเห็นมีการขุดเจอเยอะมากๆซึ่งแอดก็ได้รวบรวมมาให้แล้วใครที่ชอบเลขของใครก็เลือกเอาตามใจชอบเลยแล้วกันข่าวแรกพ่อปู่ทรายทองตะเคียนยักษ์สิงร่างดีเจจ๊ะจ๋าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดใหม่โคกมะรุมอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองซึ่งขณะกำลังบวงสรวงรับขวัญพ่อปู่ทรายทองเนี่ยร่างทรงก็ได้ชูนิ้วมาเป็นเลขหนึ่งสองตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าวัดแห่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นวัดที่มีต้นตะเคียนมากที่สุดในประเทศไทยแล้วก็มีประมาณสี่สิบเอ็ดต้นซึ่งนักเสี่ยงโชคที่ได้เดินทางมาลุ้นมาหาตัวเลขกันเนี่ยแม่ค้าสลากแถวนั้นก็บอกว่างวดนี้เลขที่ขายดีสุดๆเลยก็คือเลขสองเจ็ดและเจ็ดสามที่คนจะออกมาตามหากันเยอะมากๆต่อกันที่ร่างทรงของแม่ตะเคียนวัดปากคลองจังหวัดสุโขทัยรายนี้บอกว่าให้โชคมาแล้วติดต่อกันเลยสองงวดซึ่งงวดนี้ก็ไม่พลาดมีตัวเลขให้เรามารุ้นมาเสี่ยงกันอีกเช่นเคย เริ่มแรกเลยนะนะในขณะที่กำลังทำพิธีกันอยู่แม่ตะเคียนเนี่ยก็ลุกขึ้นไปหยิบสลากกินแบ่งมาให้เองเลยนั่นก็คือเลขเจ็ดแปดหกห้าหนึ่งศูนย์ก่อนที่จะลำเดินรำกองเนี่ยแล้วก็ชูนิ้วขึ้นมาให้ดูอีกเนี่ยก็เป็นเลขหนึ่งห้าสามศูนย์และสี่ตามลำดับ ปิดท้ายกันด้วยข่าวของงูเหลือมขนาดตัวยาวกว่าสี่เมตรที่มีชาวบ้านไปเห็นตอนที่มันกำลังเลื้อยข้ามถนนแบบไม่กลัวรถกลัวคน แถมพอข้ามถนนได้แล้วเนี่ยมันก็ดันไปซุกอยู่ใต้ท้องรถของชาวบ้านอีกเจ้าของรถเนี่ยก็บอกเลยนะว่าสงสัยงูตัวนี้จะนำโชคมาให้ซะแล้วสำหรับงวดนี้ใครจะตามเลขบ้านหรือเลขรถก็ลองเอาไปเลือกกันดู อย่าลืมนะครับในทุกๆงวดเรามีเปิดหวยซองซองละ หนึ่งหมื่น บาทแจกกันในกลุ่มใครที่ยังไม่ได้กดแอดเข้ามารีบกดเข้ามาเลยตามลิงก์ตรงคำบรรยายแล้วกลับมาพบกับรายการข่าวเด็ดเลขดังได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับงวดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ